Gold spot ส่อกลับมาอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหลังประธานาธิบดีทรัมป์สั่งขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียมจาก อี ยู ขณะที่ยูเครนเปิดฉากโจมตีรัสเซียรอบใหม่อย่างรุนแรง สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ สอง มิถุนายนนะครับ เราเริ่มเข้าสู่เดือนใหม่กันอีกแล้วนะครับ เดือนที่ผ่านมาราคา gold spot ปิดบวกขึ้นมาเล็กน้อยเช่นเดียวกับราคาทองคำไทยนะครับ ราคาเคลื่อนไหวผันผวนแรงเลยทีเดียว แต่ว่าแนวโน้มตอนนี้เริ่มกลับมาหนุนราคาทองคำอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากมีการประกาศขึ้นภาษีเรื่องของเหล็กรวมถึงเรื่องยูเครนรัสเซียกลับมาร้อนแรงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำไทยก่อนนะครับ เปิดสัปดาห์ใหม่ เปิดเดือนใหม่ บวกขึ้นมาร่วม สองร้อย บาทนะครับ ราคาแรกสมาคมค้าทองคำประกาศปรับเพิ่มมา หนึ่งร้อย บาทก่อนที่จะปรับบวกอีก ห้าสิบ บาท สองครั้งนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งเมื่อเวลา สิบจุดสี่ห้า น อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาท แปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดแปดสาม บาทต่อดอลลาร์ โดยผู้ซึ่งยังมองว่าราคาทองคำในประเทศยังแกว่งตัวในกรอบแคบจากปัจจัยราคาทองคำในตลาดโลกแล้วก็เงินบาทสวนทางกันนะครับแนะให้ใช้กลยุทธ์เชิงรับรอสะสมที่ระดับ ห้าหมื่นเก้าร้อย แล้วก็ตัดขาดทุนหาราคาหลุดแนวรับ ห้าหมื่นหกร้อย บาทลงไป แนวต้านให้ไว้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคือว่าเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงนะครับ จุดต่ำสุดและก็จุดสูงสุดของเดือนต่างกันมากถึง สามร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ก่อนจะปิดตลาดแดนบวกเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้นครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ปิดตลาดในแดนบวกได้ยังไม่เห็นแท่งแดงๆนะครับขณะที่ภาพรวมรายสัปดาห์ที่ผ่านมา gold spot เคลื่อนไหว sideway นะครับ ก่อนจะปรับตัวลดลงมา หกสิบเก้า ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ก่อนจะปิดตลาดที่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ ส่วนเมื่อวันศุกร์ราคาปิดลบมา ยี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำยังคงเป็นความไม่แน่นอนเรื่องของสงครามการค้านะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาศาลการค้าระหว่างประเทศสั่งยกเลิกภาษีศุลกากรตอบโต้ของมาริทรัมป์ที่ประกาศไว้เมื่อวันที่ สอง เมษายนนะครับ เพราะว่าใช้อำนาจหน้าที่เกินขอบเขตของประธานาธิบดีนะครับ ก่อนในวันถัดมาศาลอุทธรณ์รัฐบาลกลางได้สั่งรับคำตัดสินของศาลการค้าระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ให้รัฐบาลเนี่ยตอบกลับมาภายในวันที่ เก้า มิถุนายนนั้นนะครับ ทำให้กระบวนการพิจารณาในเรื่องการใช้อำนาจของประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ ต้องติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์ก็มองว่าประธานาธิบดีทรัมป์ยังมีอีกหลายช่องทางที่จะผลักดันให้การบังคับใช้เรื่องของภาษีศุลกากรตอบโต้ดำเนินต่อไปได้นะครับ มาดูมุมมองจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางชนีก็มองว่าเช้านี้ราคา gold spot เปิดแก็บกระโดดนะครับ สิบ ดอลลาร์จาก สามพั พันสองร้อยแปดสิบแปด ไป สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ โดยยังไม่มีการย้อนลงมาปิด gap ที่เปิดไว้นะครับ สาเหตุหลักมาจากช่วงวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทางสหรัฐได้มีการประกาศขึ้นภาษีเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นจาก อี ยู นะครับ แล้วก็มีผลบังคับใช้วันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมเหล็กภายในประเทศนะครับ รวมถึงประเด็นของยูเครนใช้โดรนโจมตีสนามบินโดยสารของรัสเซียหลายแห่งในวันอาทิตย์นะครับ ทำให้ดูเหมือนว่าความพยายามในการเจรจาสงบศึกในประเทศตุรกีในวันนี้ดูจะไม่ค่อยมีความหมายแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองปัจจัยเนี่ยยังคงสนับสนุนราคาทองคำในเชิงบวกนะครับ เหลือเพียงการย้อนลงมาปิด gap ที่จะเกิดขึ้นภายในวันนี้หรือไม่นะครับ หรือว่าจะปล่อยค้างไว้เพื่อดีดตัวต่อ ยังคงต้องพิจารณาเป็นช่วงๆต่อไปนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่าตราบใดที่ราคายังคงไม่สามารถทะลุและยืนเหนือ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้ ยังคาดหวังการย่อตัวลงมาปิด gap แล้วก็ให้เข้า open long ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ รวมถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ เคร่งครัด stop loss ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบห้า สามพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ ด้านอินเตอร์โกมองในทางเทคนิคว่าราคาทองคำปิดเดือนพฤษภาคมในแดนบวกได้นะครับ แต่ว่าไม่หวือหวานะครับ เรียกว่าน่าดึงดูดน้อยลงเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้นะครับ โดยข่าวภาษีก็ดูเบาลงไปมากเหมือนใกล้จะหาข้อยุติได้แล้วนะครับ ทำให้เดือนมิถุนายนนี้นักทุนทองคำหรือว่าคนที่ติดดอยอยู่อาจต้องลุ้นหนักนะครับ หากจะคาดหวังให้ราคาขึ้นรุนแรงครั้งมองว่าสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์แรกของเดือนอาจต้องความเรียกเชื่อมั่นขาขึ้นให้กลับมาได้ด้วยการปิดบวกรุนแรงนะครับ หากสามารถยืนเหนือ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้จะยิ่งดีนะครับ แล้วก็ดีกว่านั้นต้องปิดเหนือ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ให้ได้ จะให้ดีที่สุดก็คือขึ้นไปแตะ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์เลยนะครับ ส่วนมุมมองขาลงก็ยังคงเดิมนะครับ หากหลุด สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ถือว่าอันตรายมากนะครับ เสี่ยงลงลึกหรืออาจจะสิ้นสุดขาขึ้นในรอบนี้นะครับ และยิ่งถ้าหลุด สามพันสองร้อย ดอลลาร์อาจจบรอบสูงมากนะครับ ซึ่งอาจได้คำตอบในสัปดาห์นี้ก็เป็นได้นะครับ ทั้งนี้ทางอินเตอร์โกให้แนวต้านที่ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์หรือว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ขณะที่เรารับอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์หรือว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าเมื่อวันศุกร์ราคาทองคำร่วงลงระดับต่ำสุดบริเวณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ก่อนดีดตัวขึ้น หลังราคาเกิด bearish divergence ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ วันนี้หากราคาพักตัวไม่หลุด สามพันสามร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ แล้วก็ดีดผ่าน สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ได้ แสดงว่าชุดดีดอาจยังไม่จบนะครับแต่อย่างไรก็ดีตราบใดที่ราคายังไม่ทะลุ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ มองว่าระยะกลางยังเป็นการดีดเพื่อพักตัวสะสมด้วยการแกว่งออกข้างในรูปแบบของ Triangle นะครับ แต่หากราคาทะลุ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ได้ กลับไปมีมุมมองในเชิงบวกในระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนการเข้าสถานะใหม่ให้ดูจังหวะขายหากไม่ผ่าน สามพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุนหากสถานะขายนะครับ หากราคาผ่าน สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ซื้อคืนหากราคาไม่หลุด สามพันสามร้อย ถึง สามพัน พันสองร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ ปิดท้ายกันที่ จี แคป Gold มองว่าราคาทองคำทะยานขึ้นเหนือระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ท่ามกลางความต้องการทรัพย์สินปลอดภัยที่ฟื้นตัวนะครับ แล้วก็แรงขายดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยได้รับแรงหนุนจากความกังวลด้านภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาการคลังของสหรัฐ และก็ความตึงเครียดการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ขณะเดียวกันสัญญาณเงินเฟ้อที่ชะลอตัวช่วยหนุนการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้ลงนะครับ โดยนักวิเคราะห์คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอย่างน้อยสองครั้งนะครับ แม้ว่าบันทึกการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจะสะท้อนความกังวลความลังเล แล้วก็รอดูท่าทีข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนนะครับ โดยเห็นว่าหากภาวะตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งและเงินเฟ้อลดลงการลดดอกเบี้ยจึงจะเหมาะสมนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง จี แคป Gold แนะนำว่าให้รอซื้อที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ มีแนวต้านที่ สามพันสามร้อยสามสิบสอง สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ มีจุด stop loss ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ นอกเหนือจากเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์เรื่องของความคืบหน้าสงครามการค้านะครับ สัปดาห์นี้มีประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ จันทร์ที่สองมิถุนายนหรือวันนี้ก็จะมีตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายจาก เอส แอนด์ พี Global เป็นของเดือนพฤษภาคมนะครับ คาดว่าจะคงที่ที่ระดับ ห้าสิบสองจุดสาม นะครับ นอกจากนั้นยังมีตัวเลขดัชนีการผลิตเดือนพฤษภาคมจากสถาบันจัดการด้านอุปทานหรือว่า เอส เอ็ม คาดจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสาม จากเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ถ้าเป็นไปตามนี้เป็นผลลบต่อราคาทองคำนะครับ ส่วนวันอังคารที่สามมิถุนายนจะมีการเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานและอัตราหมุนเวียนแรงงานเดือนเมษายนนะครับ วันพุธที่สี่มิถุนายนมีตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนพฤษภาคมจาก เอ ดี พี นะครับ แล้วก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการขั้นสุดท้ายจาก เอส แอนด์ พี Global แล้วก็ดัชนีภาคบริการเดือนพฤษภาคมจาก ไอ เอส เอ็ม นะครับ วันพฤหัสห้ามิถุนายนมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์และปิดท้ายที่วันศุกร์ที่หกมิถุนายนตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนพฤษภาคมคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่น ตำแหน่งนะครับ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง แล้วก็อัตราการว่างงานคงที่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปแล้วก็หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ เราได้เห็นภาพรวมเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาราคาทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราดูนะครับว่าจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำในประเทศเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวตอนบ่ายมาฟังกันนะครับว่ามุมมองการลงทุนเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วว่าจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี ติดตามได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ